โอเคพี่ๆนะครับ ก็สวัสดีนะครับนะ วันนี้นะครับมาแกะกล่องซองพัสดุกันนะครับ ว่าด้านในเป็นพระรุ่นไหนเนาะ นะครับ มาชมกันมาชมกัน ปั๊บข้างในไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแบบสวยงาม นะครับกล่องเดิม ให้มีกล่องเดิมด้วยว่ะ เป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนท่านผู้ชม โอ้โห นะครับ นี่ 762 บูชาครูนะครับ กล่องเดิมครบ บูชาครู64นะพี่นะ นี่บูชาครู64นะครับยาเขียวนะครับเนื้อเงินลงยาเขียวเนาะยาเต็มๆนะครับจมูกแตะซีนนิดนึงเนาะว่ากันไปตาม ความจริงนะครับ นี่762นะครับ สำหรับรายการนี้ เนาะ อันนี้รายการนี้ไม่ทันนะพี่นะไม่ทันปลุกเสกเนาะแต่ว่านิยมนะครับทรงนิยม นะครับโอเคขอบคุณครับ